สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสมพงษ์รถยกอุตรดิตถ์นะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาทำการกู้รถตกคลองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ อันนี้ก็เอารถสไลด์มาแล้ว แล้วก็เอาสิบล้อมานะคะ ทุกคน นี่เนาะรถตกคลอง อันนี้นะคะเราก็กำลังทำการเอาเครนลงไปนะคะ ทุกคนให้มันลึกอยู่นะทุกคน ตกลงไปลึกอยู่นะคะ เอออันนี้ก็จะเป็นโครงรถ นี่กำลังทำการหาที่เกาะสลิงเกาะโซ่นะ นี่กำลังหย่อนสลิงลงไปแล้วจ้า อันนี้ก็หย่อนสลิงลงไปแล้วนะคะทุกคนอันนี้กำลังทำการเกาะสลิงนะจ๊ะ เรามาดูวิธีการยกกันนะคะ อันนี้เราใช้สลิงของรถสไลด์นะคะ เกาะตรงท้ายรถกระบะไว้นะคะ เพื่อจะวินขึ้นเนาะแต่อันนี้มันติดแง่ปูนเนาะทุกคนมันติดแง่ปูนตรงนี้มันก็เลยวินขึ้นไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องใช้เครนหิ้วให้พ้นปูนก่อน เพื่อให้พ้นปูนก่อนแล้วก็ค่อยดึงขึ้นสไลด์นะคะทุกคน อันนี้ก็ส่งสัญญาณนะคะ ให้คันสไลด์ส่งสัญญาณให้คันสไลด์วิน ดึงท้ายขึ้นค่ะ ก็ใช้เครนยกอีกนิดนึงเพื่อให้ตรงปูนเห็นไหมทุกคน ตรงปูนตรงเนี้ยมันมันอยู่ตรงกลางรถพอดีเราต้องเอาเครนหิ้วให้มันพ้นเนาะเพื่อรถลูกค้าจะได้เสียหายน้อยที่สุดค่ะ ตรงท้าย ตรงท้ายเราก็จะใช้รถสไลด์วินขึ้นนะคะ ส่วนตรงหน้าก็จะใช้รถสิบล้อใช้เครนยกขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้รถลูกค้าเสียหายมากนะคะ ตรงนี้ล้อหน้าก็จะพ้นแง่ปูนแล้วทุกคน ตอนนี้รถสไลด์ก็ขยับขึ้นมาหน่อยแล้วนะคะแต่ ก็ก็จะค่อยๆวินขึ้นมานะทุกคนใช้วินสไลด์วินขึ้นมาเนาะเพราะว่า ตรงตัวเครนก็ได้ทำการหิ้วให้พ้นแง่ปูนแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ งานยากอยู่นะคะ เพราะเราต้องทำให้รถลูกค้าเสียหายน้อยที่สุดนะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นจรรยาบรรณของรถยกเราเลย ยกรถยังไงก็ได้ให้รถลูกค้าเสียหายน้อยที่สุดจ้า ก็เริ่มวิ่นขึ้นมาหน่อยๆแล้วนะคะ อันนี้ล้อหน้าก็จะพ้นแง่ปูนแล้วจ้าทุกคน ล้อหน้าพ้นแง่ปูนแล้วจ้า เราก็ปล่อยสลิงเครนได้แล้ว ทีนี้เราก็จะใช้รถสไลด์วินอย่างเดียวเลยจ้า ตอนนี้ก็ใช้วินของรถสไลด์อย่างเดียวแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้เครนหิ้วแล้วเนาะ เพราะว่าตอนนี้รถของลูกค้าได้พ้นแง่ปูนเรียบร้อยแล้วจ้า ทีนี้เราก็จะกู้วินขึ้นมานะคะ แล้วก็ดึงขึ้นถาดจัดส่งซ่อมอู่ต่อไปได้เลยจ้า อันนี้วินขึ้นไปสุดแล้วเนาะ ต้องตั้งลำรถใหม่นะคะทุกคน อันนี้ก็เอาขอนไม้หนุนล้อไว้เนาะ เราจะขยับรถตั้งลำใหม่อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ อันนี้เราก็จะยกหลังคารถของลูกค้าขึ้นมานะคะ มีการยกหลังคาขึ้นมา ให้ลูกค้าด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ารถลูกค้ามีหลังคามาด้วยเนาะ เนี่ยคือทุกคนคือแบบมันลึกมากเลยคลองอ่ะ ยกขึ้นมาแล้วจ้า เราก็ใช้เครนค่อยๆหิ้วขึ้นมานะคะ ขึ้นมาแล้วจ้า หลังคาเรา ใช้เครนหิ้วขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเอาไปจัดส่งอู่ต่อไปนะคะทุกคน อันนี้ตัวหลังคาน่าจะยกใส่สิบล้อไปนะคะทุกคน เพราะว่าน่าจะไปใส่รถลูกค้าลำบากแล้วค่ะ เพราะว่ามันหลุด หลุดออกจากกันแล้วเนาะ ถ้าไปใส่รถลูกค้าก็กลัวจะเป็นอันตรายระหว่างเราที่ที่เราลากรถไปอู่นะคะ อันนี้ก็น่าจะใส่สิบล้อไปจ้า นี่จ้าหลังคาเราก็ยกขึ้นสิบล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดู เอ่อตัวรถกันนะคะ ตอนนี้รถสไลด์ได้ล้อจมนะคะล้อจมต้องทำการดึงกันเองแล้วจ้าดึงกันเองแล้ว เพราะว่าฝนมันตกนะดินมันอ่อน ล้อหลังมันก็จะจมแบบนี้ล้อหลัง ล้อหลังจมเห็นไหมก็เลยต้องใช้วิน ดึงกันเองจ้า วินเลยจ้าไม่ต้องดึงอ่ะวินเลยวินตัวใหญ่น่ะ แม่เอาวินดึงแล้ว สายพานขาดไปเลยจ้าแม่เอาวินดึงเอา อาจ้าเมื่อกี้สายพานขาดเป็นหนึ่งเส้นต่อไปเป็นโซ่แล้วจ้าโซ่ ถอยก่อน
ล้อมันจมใช่ไหม
ใช่ค่ะล้อมันจม โอ้ อันนี้ขึ้นฉิวเลย เมื่อกี้ใช้โซ่ตั้งแต่ที่แรกก็จบไปแล้วมั้งอ้าว
โอ้โหติด
ล้อฟรี ล้อฟรีค่ะ คันหลังขึ้นแล้ว
เออ ใส่
ไปแล้วจ้า โอเค เรียบร้อย ปลดโซ่ได้จ้า